ทางคุณแม่เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางเพจบ้านดุงอัปเดตนะฮะเขาถ่ายคลิปคุณแม่เอาไว้อยากให้ฟังเสียงคุณแม่ก่อนน้องคนนี้คือน้องทิวทัศน์อายุสิบสี่เห็นบอกว่าน้องถูกยิงแล้วก็มีเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บนอกจากน้องถูกยิงแล้วน้องยังโดนกระทืบซ้ำด้วยนะฮะลองฟังเสียงคุณแม่ตัดพ้อเรื่องนี้ดูหน่อยฮะ
อ๋อคือเขามาเบิดครับ
มาเบียดรถอยู่กลางสะพานใหญ่แล้วก็ยิงปืนใส่ลงลงไปข้างล่าง
ครับ
น้องเล่นน้ำอยู่
ครับ
มันนี้ยังมาแรงตอนสามทุ่มเขาก็ไปอีกอ่ะจ้ะ
อ๋อคือเขามาเบิ้ลรถใส่ก่อน
แม่นเขาก็เขาก็พากันไปเล่นอยู่สะพานจ้ะ
เป็นน้ำอยู่แถวสะพาน
จ้ะสะพานน้องกาจ้ะ
อันนี้เขามายิง
จ้ะ
ยิงใส่เลยนี่บ่
จ้ะก็
แต่บ่ถือคน
แบบมันกลางคืนนะจ้ะมันยิงมันจอดรถแล้วก็มันก็ยิงนะจ้ะ
ผู้ชมครับคุณแม่ท่านนี้เนี่ยกำลังเล่าเรื่องราวเนี่ยนะครับบอกว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นประเด็นก็คือแม่ถ่ายทอดว่าน้องเองเนี่ยอยู่ตรงบนริมน้ำใช่ไหม
ค่ะ
เพราะจุดที่เกิดเหตุก็คือบ้านหนองกาจังหวัดอุดรธานีบริเวณสะพานเชื่อมระหว่างบ้านดุงกับอำเภอบ้านม่วงโดยถามว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยน้องพัชรพลภัยคำนามอายุสิบสี่ปีหรือน้องทิวนะฮะน้องถูกยิงตายครับเห็นบอกว่ากระสุนปืนทะลุปอดแล้วก็ในจุดเกิดเหตุเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้ทางผู้สื่อข่าวเราลงไปติดตามเรื่องนี้มีภาพเนี่ยนะฮะตอนที่คุณแม่เนี่ยไปรับศพลูกชายโดยวันนี้เองเนี่ยทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้มีการสอบถามคุณแม่เพิ่มเติมหลังจากที่แม่นีเนี่ยได้มีการร้องกับทางสื่อมวลชนเล่าให้ฟังว่าลูกถูกฆ่าแล้ววันนี้เราก็ถามคุณแม่ว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันมายังไงคุณแม่บอกว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับนอกจากน้องทิวใช่ไหม
ค่ะ
จะถูกยิงตายแล้วเหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่าสามารถจับกลุ่มคนที่ฆ่าน้องทิวได้ทั้งหมดหกคนครับคุณผู้ชมฮะโดยคุณแม่บอกว่าวันที่เกิดเรื่องน้องขอไปเล่นที่สะพานบ้านหนองกากับเพื่อนรุ่นที่ประมาณสักเจ็ดคนจังหวะนั้นเองเนี่ยมันมีกลุ่มวัยรุ่นมาเบิ้ลรถตรงสะพานซึ่งตอนนั้นลูกชายเนี่ยกำลังเล่นน้ำอยู่และถามว่าตอนที่มีการเบิ้ลรถกันเนี่ยนะฮะตอนนั้นน้องก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นกลุ่มของพวกวัยรุ่นเนี่ยนะฮะมาเบิ้ลรถยั่วยุหรือไม่แต่หลังจากนั้นเม
ค่ะ
เห็นบอกว่าพอเบิ้ลรถเสร็จเนี่ยนะฮะสามคันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอเบิ้ลเสร็จแล้วก็มีการขับหลบออกไป
ใช่
จนกระทั่ง
กลับมารอบสอง
กลับมาอีกคราวนี้พอกลับมาแล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ยิงลงไปเลยค่ะที่ใต้สะพานตรงจุดที่น้องเนี่ยเล่นน้ำกันอยู่
อ้าว
เจ็ดแปด คนเหมือนยิงมั่วๆใส่อะค่ะแต่ปรากฏว่ากระสุนนัดหนึ่งเนี่ยมันไปโดนที่น้องพัชรพลหรือน้องทิวเนี่ยกระสุนเข้าอกแล้วก็ทะลุปอดค่ะหลังจากนั้นเนี่ยมันยังไม่พอแค่นั้นเพราะว่าลังพอยิงลงมาเสร็จแล้วนะคะกลุ่มคนก่อเหตุเข้ามากระทืบซ้ำทำให้เพื่อนในกลุ่มของน้องทิวเนี่ยบาดเจ็บสาหัสไปอีกหนึ่งคนด้วยกันค่ะ
นี่โดยล่าสุดนะครับเทียบเคียงกับภาพที่เกิดเหตุที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะจุดที่น้องทิวถูกยิงตายวันนี้คุณแม่เองก็บอกด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเรียกร้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยชี้แจงเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยยังเป็นเยาวชนใช่ไหม
ค่ะ
คุณแม่เองเนี่ยวันนี้เขาก็เลยกำลังสงสัยว่าและคนก่อเหตุไม่เคยทะเลาะกับน้องมาก่อนทำไมมันถึงยิงน้องตายในน้ำมีเสียงคุณแม่เปิดใจนะครับลองฟังดูหน่อยฮะ
ไปสี่โมงแรงแต่เพิ่นไปเล่นน้ำอยู่อยู่ใต้ใต้สะพาน มันนี่พวกกลุ่มนี่ก็ขี่รถมาจากเทิงสะพาน มาเบิ้ลรถแล้วก็แล้วก็ยิงปืนลงมา จากกันยิงปืนมานี่มันมันลอยลอยกว่าเมตรจ้ะมันบ่ถือบ่จ้ะ เมื่อแรงก็กลับมามาบ้าน กลับไปบ่รู้ว่าไปกินงานมันเกิดไผแล้วก็ ไปเล่นอยู่สะพานก็ตามวัยรุ่นเขาแหละแต่เขาเล่นจ้ะ จ้ะตอนสี่ทุ่มบ่จ้ะแม่บ่เคยบ่เคยว่าเห็นมีอหย่างเสียใจจ้ะ เพราะว่า มันบอกว่าได้ไหมจ้ะ เพราะว่าฮัก ฮักหลายบ่เคยบ่เคยอี มีหยังสิให้ลูกกับผัวน่ะกินก้อนจ้ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณแม่ตัดภาพไปดูที่คุณแม่บรรยากาศตอนรับศพเนี่ยนะฮะเพราะว่าคุณแม่เองก็ยอมรับว่าเสียใจลูกเพิ่งอายุสิบสี่กับปรากฏว่าเป็นใครก็ไม่รู้ถูกยิงตายส่วนเพื่อนที่ไปกับน้องชื่อว่าน้องบีมอายุสิบห้านะครับตอนนี้ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดคุณผู้ชมครับเปิดคู่กันเลยก็ได้ตำรวจเองเนี่ยนะฮะเขาไปคุมตัวเด็กที่ก่อเหตุมาสอบปากคำและเบื้องต้นเมื่อเป็นเยาวชนก็ต้องสอบปากคำพร้อมกับสหวิชาชีพมันมีภาพตอนที่ตำรวจสอบปากคำแก๊งมือปืนด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าวันนี้ทางฝั่งคนก่อเหตุใช่ไหม
ค่ะ
โฟ เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะมีการยิงน้องทิวตายเนี่ยณวันที่เกิดเรื่องคือห้าโมงเย็นกลุ่มวัยรุ่นรถ กลุ่มวัยรุ่นแถวหนองกาขับรถไล่กับกลุ่มวัยรุ่นบ้านหนองผักใสหลังจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนั้นก็เลยมีการยิงกันหนึ่งนัดซึ่งตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าจะถูกใครคือโฟเนี่ยเป็นพยานฝั่งคนก่อเหตุถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าปมเนี่ยน่าจะมาจากวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มน่าจะท้าทายกันตามภาษาวัยรุ่นแล้วประมาณบอกว่าถ้ายิงแม่นนักขออีกสิบเม็ด
อืม
ดังนั้นกลุ่มก่อเหตุก็เลยตามไปที่หนองน้ำแล้วก็ยิงแต่กระสุนมันไปโดนน้องทิวจนตายมีเสียงโปนะฮะพรรคพวกของคนก่อเหตุฮะ
วันนั้นตอนประมาณ ห้าโมงเย็นครับ มันมีเด็กไอ้น้องกา ไล่เด็กบ้านผม
อ่าฮะ
ทีนี้เด็กก็มาบอกไอ้ตัวไอ้คนยิงอะครับ บอกให้ไปช่วย พอไปปุ๊บไอ้ตัวยิงก็ยิงลงไปสะพานนัดแรกครับ
ยิงมันนัดเลย
ครับกลับปุ๊บก็แยกครับ แล้วก็กลับมาเด็กน้องกาก็ทักมาว่า อ่าขออีกหน่อย
ขออีกหน่อย
ยิงไม่แม่น
เออ
ขออีกสักสิบ
นี่ขออีกสิบเม็ด
อืม
แก๊งก่อเหตุก็เลยบุกไปหาแล้วก็ยิงจริงๆส่วนทิวไม่รู้อิโนอิเน่เลยเข้าใจว่าน่าจะไปอยู่กับพวกท้าทายก็เลยรับกระสุนไปเนี่ยนะฮะขออีกสิบเม็ดคนตายอายุสิบสี่ปีเท่านั้น
ค่ะ